สวัสดีค่ะ สบายดีทราเวลนะคะ ถ้าคุณคิดว่าการเที่ยวลาวคือการนั่งรถนานๆ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับลาวในมุมใหม่ ที่จะทำให้คุณต้องร้องว้าว ทริปนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ความยิ่งใหญ่ของนครหลวงเวียงจันทน์ แต่ไฮไลท์ที่อยากให้ทุกคนได้สัมผัสอยู่ที่นี่ค่ะ เมืองเฟือง สวรรค์ลับที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขา ลองจินตนาการดูสิคะ ตื่นเช้ามาในเรือนแพริมน้ำ มีสายหมอกลอยอยู่ตรงหน้า นี่แหละค่ะคือการชาร์จพลังชีวิตที่แท้จริง ชาร์จพลังเต็มแล้วก็ไปปลดปล่อยความสนุกกันต่อที่วังเวียง กุ้ยหลินเมืองลาว โดดน้ำให้สะใจที่บลูลากูน ถ่ายรูปชิคๆที่สะพานสีฟ้า หรือใครเป็นสาย adventure จะขึ้นบอลลูนชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา หรือขับรถ buggy เท่ๆ ที่นี่มีให้ครบทุกรสชาติความมันเลยครับ และนี่คือพระเอกของเราที่ทำให้ทริปนี้เป็นไปได้ เราจะวาร์ปจากวังเวียงสู่หลวงพระบาง ด้วยรถไฟความเร็วสูง ลืมการนั่งรถนานๆไปได้เลย แค่ชั่วโมงเดียว เราก็มาถึงเมืองมรดกโลกแล้ว ประหยัดเวลาเที่ยวไปได้อีกเยอะเลยนะคะ และแล้วเราก็มาถึงบทสรุปที่งดงามที่สุด หลวงพระบางเมืองที่เวลาเดินช้าลง ไปตะลึงกับความมหัศจรรย์ของน้ำตกตาดกวางซี ไปอิ่มใจกับประเพณีตักบาตรข้าวเหนียว และไปชมความวิจิตรของวัดเชียงทอง อัญมณีแห่งสถาปัตยกรรมลาว นี่คือความทรงจำที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตค่ะ สี่วัน สี่เมือง สี่อารมณ์ ทั้งหมดนี้ Sabaidee Travel จัดให้ครบ ไม่ต้องวางแผนเองให้วุ่นวาย แค่เก็บกระเป๋า แล้วมามีความสุขกับเรา แพ็กเกจสุดพิเศษรออยู่ค่ะ แล้วไปเที่ยวลาวด้วยกันนะคะ